สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมก็เป็นโปรแกรมเทรดของ โบรก exness นะครับผมก็สูงสุดก็จะเป็นอัตราส่วน1ต่อ 2,000 นะครับเพื่อนๆก็จะมีนะครับฟังก์ชันไทยแล้วก็ฟังก์ชันภาษาอังกฤษนะครับให้เราสามารถเลือกเทรดได้นะครับแล้วก็แชทกับเจ้าหน้าที่มีหลากหลายภาษานะครับมากกว่า 20 ภาษานะครับเพื่อนๆนะครับก็ มันมีกราฟนะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟหลายแบบนะครับเพื่อนๆมีกราฟแท่งเทียนนะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟเส้นนะครับให้เพื่อนๆได้ดูเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกราฟของ bar chart หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับเพราะไม่ได้ค่อยใช้นะครับยังใช้ไม่เป็นนะครับเพื่อนๆแล้วก็กราฟแท่งเทียนที่ผมใช้นะครับ มีกราฟสูงสุดก็1เดือนนะครับ1สัปดาห์นะครับผมเพื่อนๆก็นี่สามารถเทรดได้ทั้งเก็งกำไรขาขึ้นและขาลงนะครับถ้าแทงขึ้นเรียกว่า buy ถ้า sell เรียกว่า short sell นะครับหรือว่าแทงลงถ้าเกิดว่าเราทิศทางคิดว่ามันขึ้นเราก็กดซื้อแทงขึ้นถ้าเกิดลงก็คิดว่าแทงลงนะครับผมแต่ถูกทิศทางเราก็จะสามารถทำกำไรได้นะครับแล้วก็สามารถใส่ lot size ได้นะครับผมก็หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถ สมัครผ่านลิงก์โบรกเกอร์ที่ผมใช้ได้นะครับผมเป็นโบรก exness นะครับก็อยากมาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่อยากสนใจอยากจะเทรดแบบนี้นะครับในภาวะตลาดที่ sideway นะครับเราสามารถลงแนวรับเราแทงขึ้นแล้วก็ไปปิดกำไรตอนแนวต้านแล้วก็แทงลงตอนแนวต้านนะครับมาปิดทำกำไรตอนแนวรับนะครับเพื่อนๆสามารถเล่นกลับไปกลับมาหลายรอบนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับคนไหนที่เก่งครับก็สามารถทำกำไรได้มากกว่าคนอื่นนะครับผมแล้วก็มี indicator นะครับเป็นภาษาไทยนะครับจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับใส่เส้น stochastic นะครับหรือว่าเส้นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น MACD นะครับเส้นหนักนะครับตัดขึ้นตัดลงนะครับเข้าซื้อเข้าขายโซนนี้ตัดขึ้นนะครับตัดขึ้นนะครับเมื่อตัดขึ้นนะครับก็คิดว่ามีแรงซื้อเข้ามานะครับตัดขึ้นนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับตัดขึ้นนะครับก็จะเข้าซื้อราคาก็จะขึ้นไปนะครับตัดขึ้นในการเข้าซื้อราคาก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับราคาจะวิ่งขึ้นไปนะครับแบบนี้เห็นไหมขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดตัดลงนะครับเมื่อตัดลงเสร็จนะครับก็จะมีการ sell เกิดขึ้นนะครับแทงลงก็จะเป็นแบบนี้นะครับใช้ indicator นะครับเพื่อนๆนะครับตัดลงนะครับแบบนี้ตัดลงนะครับนี่คือตัดลงนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับ แบบนี้ถ้าเกิดว่า มันจะเป็นแนวนี้นะครับเริ่มขึ้นสูงมากนะครับตัดลงนะครับเพื่อนๆนี่ก็ตัดลงก็จะลงมาแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้ล่าสุดนะครับมันตัดขึ้นนะครับเราก็คิดว่ามันจะขึ้นไปนะครับเพื่อนๆก็โอเคเล่นไม่ยากนะครับเพื่อนๆนะครับลองศึกษาดูนะครับผมยังไงก็มาแบ่งปันกันนะยังมีอะไรก็สงสัยก็สามารถคอมเมนต์ผมได้หรือสมัครไม่เป็นก็สอบถามผมได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม